สวัสดีครับก็มาอยู่กับ YouTube ช่อง ต่อตะดัมซิ่งภาษานะครับ วันนี้มาเจอคนดังครับ พ่อน้องนนท์มาครับ
สวัสดีครับเซต้า
เจอคนดังครับ
เนี่ยถ่ายคลิป
เพิ่งเพิ่งทำช่อง ฝากช่องด้วย ฝากช่องด้วย
ช่องอะไร
ต่อตะดัมซิ่งประสาท
ตะดับซิ่งดูครับ
ครับครับ
ตะดับซิ่งครับ
ดัมซิ่งประสาท
สารด้วย
ครับ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
สิบสามแล้ว
สาม วันหนึ่งได้ไหมสิบห้า
สิบหกน้องนนท์น้องนนท์ได้ตั้งสิบหกเมื่อวาน ครับ ครับ อะไรนะพี่
ยางใหญ่ที่อยู่ทางนู้นอ่ะ
ยางเก้า
ยางเก้าเหรอ
ร็อกกี้ยางเก้า ครับครับ เจอพี่วุฒิครับ พอน้องนนท์มาครับ วุฒิแกมาเล่นครับ ยางเก้าคันนี้สายโหดครับ ขับแรงมากครับคันนี้ครับ สุดยอดของการแรงนะครับดูครับมาครับ ดูครับ ดูครับไปแล้วครับ <laughs> ดูครับฝุ่นครับโอ้ผมยอมแกแล้วครับ ขับแบบไม่ นี่เลยนะครับโคตรแรงครับ ชาวนาก็ตากข้าวตากอะไรเต็มนะครับวิ่งยากหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับกล้องสั่นนะครับพอดีอยู่บนรถครับ วันนี้พี่วุพี่วุฒิแกมามาเล่นนะครับมาถ่ายคลิปอยู่บ่อเรานะครับน้องนนท์กับน้องมะนาวมาวิ่งนี้ครับเสียบอยครับ ก็เลยฝากช่องกับแกครับช่องไม้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ตากข้าวครับเต็มถนนครับยาวเลยครับบ้านสีโคครับ ไม่ว่ากันครับคนเราครับถึงหน้าตากข้าวก็ต้องตากครับ ผมก็ทำนาเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับไปดูกันที่บ่อครับ ทางเข้าบ่อก็จะประมาณนี้นะครับลึกครับ เอาน้องมะนาว มาแรงจังน้องมะนาว ก็จะประมาณนี้นะครับโหดๆนะครับทางเข้าบ่อ น้องมะนาวเร็วๆหน่อยเขาไล่ตูดแล้ว ดูครับน้องมะนาวครับมาอย่างแรงครับ ดูครับ โดนแมกก้าขาวไล่ตูดครับ ครับอย่างรอเลยครับ น้องมะนาว ก็ สั่นๆหน่อยนะครับ พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดี <laughs> หัดทำช่องนะครับ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งก็ได้นะครับก็ นะครับ อ้าวน้องมาขาวมาแล้วครับ สวยจัดครับน้องมาขาวครับอยากได้เลยครับผมขับเมื่อเที่ยง ขับสบายมากครับขับนิ่ม เกียร์ก็ใส่ง่ายนะครับ ดูครับ สวยจัดครับรถน้องนนท์ครับ อ๋ออันนี้รถเสียเล็กครับเสียเล็ก ติดตูดกันมาเลยครับขุดสองคันนะครับแมคโครขุดสองคันครับ รถวิ่งสิบกว่าคันนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ต่อตาดัมซิ่งประสาทด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย